ชีวิตใหม่แอนดรูว์ โคนิน ขาดอิสรภาพนานนับปี ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ ถูกใส่ร้ายขึ้นหน้าหนึ่ง ขาดอิสรภาพช่องเจ็ดไล่ ขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ ถูกปักปำมา10 ปี ชีวิตใหม่แอนดรูว์ โคนิน ขาดอิสรภาพนานนับปี ชดใช้ความผิดที่ไม่ได้ก่อ แอนดรูว์ โคนิน เปิดใจในรอบ10 ปี ประกาศความบริสุทธิ์หลังโดนปักปำยุ่งเกี่ยวยาเสพติด เป็นตราบาปในสังคม เผยเคยเจ้าชู้คบซ้อน5 คนในวงการ แต่โดนผู้หญิงหลอก นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งหน้าหล่อ แอนดรูว์ โคนิน เปิดใจครั้งแรกในรอบ10 ปี ขอความเป็นธรรม หลังเจอมรสุมลูกใหญ่ โดนปักปำเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดี โดยเจ้าตัวได้เผยถึงสาเหตุย้ายจากช่องน้อยสีไปช่องมากสี โดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย แล้วตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะย้ายด้วย เพียงแต่ว่านักแสดงทุกคนพอมันถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากโต อยากเล่นอะไรที่มันท้าทายมากกว่านี้ ผมรู้จักกับผู้ใหญ่ช่องมากสีเลยได้ถูกเชิญไป เราลองไปท่องยุทธภพดูบ้าง หาอะไรใหม่ๆ แล้วตรงกับโจทย์ที่ผมต้องการ จริงๆ ผมอยากเล่นร้าย ส่วนเรื่องที่เคยให้เจ้าตัวถูกปรักปรำ หนุ่มแอนดรูว์เผยว่า ตอนผมอายุ 25 ครับ เบญจเพสพอดี ตอนนี้ 37 ปี ก็เกิดขึ้นประมาณ 12 ปีแล้วครับ จริงๆ ด้วยหน้าตาผมคนเชื่อไปครึ่งทางแล้ว ด้วยบุคลิกที่เป็นเด็กพัทยา ลุคผมอาจจะดูเป็นมาเฟียหน่อยๆ ดูไม่ใช่เด็กดี แล้วผมไม่ชอบอธิบายด้วย เพราะฉะนั้นเป็นตราบาปในโซเชียล มันเป็นตราบาปในสังคม แต่ในชีวิตผมรวมไปถึงคนรอบตัว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักผม ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตราบาปเลย ใช้คำว่ากลั่นแกล้งก็แล้วกันครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนดี แต่วันที่คุณทำผมมันไม่ใช่ ผมใช้คำนี้ ตอนนั้นยังไม่มีการฝากขัง แต่มีการพูดคุยกัน คือผมเฉยๆแล้ว ผมรู้ตัวว่ามันคืออะไร ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผิด เราจะแพนิคทำไม ที่ผมพูดถึงไม่ได้มีเรื่องเงิน เรื่องอะไรนะครับ ไม่ได้บอกว่าพี่อย่าปล่อยข่าวผมเลยนะ ผมจะเอาเงินยัด ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ยอมรับว่าเครียด ผมติดต่อใครไม่ได้ แล้วตัวคนเดียวด้วยก็กลัว ผมเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย เพราะว่าทั้งหมดมันเกิดขึ้น ผมไม่ได้ยอมรับ แต่ตอนเกิดเรื่องทุกสื่อทุกฉบับหน้าหนึ่งหมดเลย ว่าเราทำความผิด ผมรออย่างที่ผมบอก ทำไมผมจึงจำได้1 ปี 7 เดือน 11 วัน ผมรอวันนี้แหละ ที่จะได้พิสูจน์ว่าผมไม่ได้ทำอย่างที่ผมถูกปักปรำ แต่พอวันที่เราพิสูจน์ตัวเองและชนะเรื่องราวนั้นกลับไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่ง เรื่องทั้งหมดจบลงเงียบๆกับหนังสือพิมพ์ที่ถูกนำไปไว้หน้าที่ 48 ผมเป็นคนที่ชอบปงครับ เป็นคนเข้าใจโลก เข้าใจวงการ เราเข้าใจสื่อ แล้วเรายิ่งเป็นตัวร้ายด้วย เราเข้าใจ ไม่ได้ว่าพี่ๆสื่อนะ แต่เราเข้าใจโลก ผมเป็นคนไม่ชอบเอาหน้าอยู่แล้ว และชีวิตของเขาตอนนี้ก็อยู่อย่างมีความสุขและได้กลับเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้ง ยกให้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงในดวงใจเลยค่ะ